Hi, my lovely student. Welcome back to the English class with Teacher Jamie. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษด้วยคุณครูเจมี่ค่ะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ renewable energy หรือเรียกว่าพลังงานหมุนเวียนนะคะ ยังจำกันได้ไหม ชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะมาต่อในเรื่องของ Non-renewable energy หรือเรียกว่าพลังงานสิ้นเปลืองค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว Let's learn together.
Non-renewable energy. These energy sources are formed long ago and are accumulated in nature but are exhausted easily. This cannot be replaced. For example, fossil fuel like coal, natural gas, and petroleum.
พลังงานสิ้นเปลือง แหล่งพลังงานเหล่านี้ก่อตัวขึ้นเมื่อนานมาแล้วและสะสมอยู่ในธรรมชาติ แต่สามารถหมดไปได้ง่าย สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทดแทนได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น เชื้อเพลิงฟอสซิล อาทิ ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ และปิโตรเลียม เรามาดูพลังงานอย่างแรกกันเลยนะคะ เรียกว่า chemical energy เป็นพลังงานที่อยู่ในสารเคมี หรือวัตถุอันตราย ซึ่งจะปล่อยออกมาเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมี เช่น การเผาที่ใช้ฟืน ถ่านไม้ น้ำมันเชื้อเพลิง เป็นต้น ข้อดีของพลังงานเคมี มีประสิทธิภาพที่สูง พลังงานเคมีจำนวนมากจึงไม่จำเป็นต้องได้รับพลังงานจากโมเลกุลของมัน ข้อเสียก็คือ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถกลายเป็นสารก่อมลพิษ เช่น เชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งในระหว่างการใช้งานจะปล่อยก๊าซพิษสู่ชั้นบรรยากาศ และก่อให้เกิดมลพิษ Electrical Energy พลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานที่ใช้มากที่สุดในปัจจุบัน เนื่องจากเป็นพลังงานที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานรูปอื่นได้ง่าย เปลี่ยนเป็นพลังงานกล เช่น พัดลม มอเตอร์ เป็นต้น Coal ถ่านหิน เป็นเชื้อเพลิงธรรมชาติ เกิดจากการสะสมตัวตามธรรมชาติของซากพืช จะใช้เวลาราว 300 ถึง 360 ล้านปี โดยมีความร้อนและแรงดันที่อยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลกเป็นตัวเร่งให้เกิดกระบวนการย่อยสลาย จนเกิดเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ถ่านหินเป็นตะกอนชนิดหนึ่งที่สามารถติดไฟได้ ข้อดีของถ่านหินนะคะก็คือราคาไม่แพง เหมาะสมที่จะใช้ในปริมาณมากๆ มีการจ้างงานเป็นจำนวนมาก มีพร้อมอยู่แล้ว และไม่มีปัญหาเรื่องการขนส่ง ส่วนข้อเสียนะคะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพของชุมชนแบบเรื้อรัง กากของแข็งที่เหลือจากการเผาไหม้จะเป็นเถ้าและมีปริมาณมาก ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ปิโตรเลียม ปิโตรเลียมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการกลั่นและแยกตัวส่วนเชื้อเพลิงฟอสซิลและน้ำมันดิบจนได้เป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมอื่นๆได้หลากหลาย เช่น น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล น้ำมันอากาศยาน และน้ำมันเตาเป็นต้น ประโยชน์นะคะ ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจค่ะ ช่วยประหยัดเงินตราต่างประเทศ ช่วยลดต้นทุนวัตถุดิบทางอุตสาหกรรม ส่วนข้อเสียนะคะ จะเกิดผลกระทบทางอากาศค่ะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการเผาไหม้ในกระบวนการผลิต ประกอบไปด้วยฝุ่นละออง ก๊าซชนิดต่างๆ ซึ่งจะถูกตรวจสอบและบำบัดให้มีคุณภาพตามกำหนดและปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ ผลกระทบทางน้ำ น้ำทิ้งจากกระบวนการผลิต มีทั้งน้ำทิ้งที่มีน้ำมันปน และน้ำทิ้งที่ไม่มีน้ำมันปน ซึ่งน้ำทิ้งทั้งหมดจะถูกบำบัดให้มีคุณสมบัติตามมาตรฐาน Natural gas ก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดหนึ่ง ที่เกิดจากกระบวนการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตใต้พื้นดิน เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่สำคัญในลำดับต้นๆ และถือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาดและปลอดภัย ข้อดี มีความเหมาะสมที่จะใช้ในปริมาณมากๆ ข้อเสีย เป็นวัตถุดิบที่มีค่าในอุตสาหกรรม เหมาะที่จะใช้ในการให้ความร้อนบ้านพักอาศัยและอาคารพาณิชย์ ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ How to save energy. Turning off the light when leaving a room. ปิดไฟทุกครั้งเมื่อออกจากห้อง สร้างให้เป็นนิสัยนะคะ เมื่อนักเรียนออกจากห้องนะคะ นักเรียนก็จะปิดไฟโดยอัตโนมัตินะคะทำให้นักเรียนสามารถประหยัดค่าไฟฟ้ารายเดือนได้มาก โดยทำอะไรง่ายๆแบบนี้เป็นประจำค่ะ Use LED lights. หลอดไฟ LED นะคะ จะให้แสงคุณภาพสูงค่ะ มีอายุการใช้งานนานกว่า หลอดไฟยังทนต่อแรงกระแทก สั่นสะเทือน และทนต่อการกัดกร่อนได้ดี แถมประหยัดค่าไฟด้วยค่ะ Use electric fan and open the windows. ในช่วงฤดูหนาวนะคะ หรือฤดูฝนนะคะ เราก็จะใช้พัดลมแทนนะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่างเพื่อรับลมเย็นๆ แสงแดดอุ่นๆนะคะ แทนการเปิดแอร์ Walk, bike, use public transportation. ถ้าเราไม่ได้ไปไหนไกลๆนะคะ เราก็หันมาใช้การเดิน การปั่นจักรยานนะคะ เพื่อเป็นการออกกำลังกายไปในตัวค่ะ หรือถ้าเราจะเดินทางไปข้างนอกนะคะ เราก็ควรจะใช้รถโดยสารสาธารณะแทนรถยนต์ส่วนตัวนะคะ Plant trees. ปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้อากาศและฟื้นฟูระบบนิเวศด้วยค่ะ Use solar energy. พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ปลอดภัย ประหยัดค่าใช้จ่าย แถมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ในบทเรียนเรื่องของ Energy หรือเรียกว่าพลังงานนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหมุนเวียน หรือพลังงานสิ้นเปลืองนะคะ เราก็ควรใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดค่ะ เพราะการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นอกจากจะช่วยลดปริมาณการใช้งาน ยังสามารถลดค่าใช้จ่ายในการผลิต อีกทั้งยังลดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการใช้แหล่งผลิตพลังงานได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ในส่วนของใบงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำในกล่องข้อความค่ะ แล้วนำมาวาดภาพนะคะ แล้วก็เขียนใต้รูปภาพค่ะ ว่าส่วนไหนนะคะเป็น renewable energy อันไหนเป็น non renewable energy เช่น wind นะคะ ก็เป็นพลังงานหมุนเวียนนะคะ หนูก็วาดรูปสายลมค่ะ แล้วเขียนคำศัพท์คำว่า wind นะคะ ส่วน non renewable energy ก็คือพลังงานสิ้นเปลืองค่ะ เช่น coal ได้แก่ถ่านหินค่ะ หนูก็วาดรูปถ่านหินนะคะ แล้วเขียนคำศัพท์ C O A L coal ถ่านหินลงไปจ้า
นักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้ใต้ช่อง YouTube นี้นะคะ และทำส่งคุณครูประจำวิชาลงในสมุดได้เลยค่ะ หากนักเรียนคนไหนไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะ See you next time. Bye.